สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเด็กจิ๋วอยู่ที่โรงแรมแม่แหลมจะมาทำอะไร คอยติดตามกันเลยค่ะ
ช่อง Ice Festival Pre Party ก็จะมีกิจกรรมอุ่นเครื่องก่อนมีงานจริงก่อนการแสดงจริง
เด็กจิ๋วหนูกินไปสามแก้วแล้วค่ะเด็กจิ๋ว
น้ำแดงอร่อย
อาหารคะ
จะได้ถุงของที่ระลึก
พี่ฟิว
อาจจะเขินทำไมก็ถามอยู่
พี่ฟิล์มอ๋อสวัสดีค่ะ
ถามอยู่ว่าวันนี้พี่ฟิล์มมาหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วนี่ไง ฟิวก็มาใช่ไหมคะ อยู่กับน้อง ฟิวอยู่ข้างล่าง
แล้วน้องนโมสวัสดีค่ะ
ก็พี่ว่ามาอ้ออยู่ไหนกระดาษเพิ่งเห็น
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณวางก่อนขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยเลย
แม่อยากกินนะ
ได้ไม่กินหรอก
อ้าว
อยากได้ขนม
ชั่วโมง
ไฟฟ้าช็อตใครกายดูกระดิกเป็นใครไม่เปลี่ยนเป็นคนไหนเปลี่ยนเป็นคนไหนไม่เปลี่ยนเป็นคนไหนเปลี่ยนเป็นคนไหนไม่เปลี่ยนเป็นคนไหนเปลี่ยนเป็น คนไหนไม่เปลี่ยนเป็น คนไหนเปลี่ยนเป็นอ้าว เมื่อกี้มันเหนื่อย
งงงง
ไฟฟ้าช็อตใครกระดุกกระดิกเป็นใครไม่เปลี่ยนเป็นคนไหนเปลี่ยนเป็น
เอากินไม่ได้
อ้าว น้องพิมพ์เป็น
นี่นะคะ
เอาเด็กจิ๋วดูแล้ว
ฝากล้อง ทำยังไงดีนะ หน้าตามันเหมือนโอริโอเลยกินดีกว่าไหม
กินนะ
ยังไม่ไปเอางี้แม่อาจจะให้เศษฝากล้องกินเข้าไปแล้วให้มันออกหัว
อ๋อหนูหนูเคยเห็นนะเอาแบบพอกินปุ๊บยังไม่ได้กินแล้วเอาวางไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวแม่กินอย่างนี้เสร็จแล้วให้ไปออกหัวแม่จะกินแล้วนะ
อุ้ย
เอ้าบนหัวก็ไม่มีอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อยู่ที่พี่ฟิล์มเอาพี่ฟิวเฉยเลยอ่ะ
น้องพิมมานั่ง
ช่วยพี่ก่อน
พี่ไม่กินพี่ติดฟันเหล็กลูก อร่อยไหม ติดวัน อันนี้ไงน้องคนนี้ที่ให้น้องน้ำโมอร่อยไหมคะ
ใช่ ไม่พลาด
อ่าก็คืออันนี้ชื่อน้องต้นข้าวค่ะ
เย
อันนี้ชื่อ้น้องพันช์ค่ะ พันชี่หรือพันชี่เฉยๆพันชี่ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ดีค่ะ
เซย่าค่ะ เจด้า แล้วน้องชื่ออะไรนะคะ
กีวี
กีวี อ่า แล้วก็น้องไอเดีย พิชา แล้วก็น้อง
เด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วน้องพิม
วันนี้แขกเยอะมากๆ พี่นัทตื่นเต้นมากๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครอง ใครเคยดูการ์ตูนดิสนีย์บ้างครับ มีหลายเรื่องเลย ใครเคยดู Frozen บ้างครับ โอ้ย มิกกี้เมาส์ เคยดูไหม Little Mermaid เคยดูไหมครับ เคยดูนะนะจะพูดชื่อเจ้าหญิงหรือเจ้าชายนะครับมาหนึ่งชื่อ แล้วให้น้องๆเนี่ยพูดชื่อคู่ของเขาคริสตอฟคู่ครับ ถูกต้อง แล้วก็ราพันเซลคู่กับ
ยูจินชื่ออะไร
แมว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  เบลคู่กับ โอเคน้องๆเก่งมากครับอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะ ช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะ ช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ ทั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย